โอ้ย
นี่
ป๊าด
จังไหนล่ะมาเกิดเป็นจุ่มเลยครับนี่
พูดนะ
ป๊าดเบิ่งนะครับ1 2 3 4 5
ป๊าด
อุ้ยเบิ่งที่นะครับ
ป๊าด
เนี่ย
พี่สาม
สามดอก อุ้ยป๊าด ยางงามครับผม หลังเห็นยังบ่แตกอยู่ครับพี่น้อง อุ้ย ยังได้อยู่ครับนี่ ตีละ
โอ้
โอ้ย
ย
ขาเห็ด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมมาพบกับสองบ่าวในช่วงเช้าๆครับผมกับบรรยากาศหนาวหนาวครับขึ้นดอยใหญ่คือเก่าเด้อครับพี่น้องหาเห็ดก่อแดงครับผม ในช่วงบรรยากาศปลายฝนต้นหนาวบ่ฮู้ว่าเห็ดหยังสิออกแน่ล่ะครับมื้อนี้
แม่นครับ
โอ้ยปกตินะครับแดดเปรี้ยงๆครับพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าเขามากกับพ่อแล้วครับพี่น้องห่มแรงแห้งหมานครับพุ่นสามดอกดอกมันใหญ่ๆเลยครับผมสองบ่าวยังอยู่พิกัดเก่าพิกัดเดิมเด้อครับผมอยู่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ไปลองไปลุ้นเบิ่งกับสองบ่าวเบิ่งครับผม
เบิ่งดอกเห็ดที่ล่ะ
เห็ดปลายฝนต้นหนาวสิเป็นแนวใดครับผม
โอ้ย มาเนี่ย
ป๊าด
หลังยังบ่แตกเด้อครับดินเพิ่นยังซุ่มดีอยู่ พี่จุ่มนึงมา
นี่ครับผม
มา ดอกนึงอ่ะ ตีละ
โอ้
โอ้ย
ย
ขาเห็ด
เห็ดแห้งครับผม
แม่ครับตัดหญ้าจักหน่อย เห็ดเริ่มเหี่ยวแล้วครับ มาเริ่มแตกแล้วครับ
สีว่าซูมนึง
อยู่หอกอด้วยครับ ดอกงามอยู่ด้วยครับนี่หลังยังท่านแตกครับ พี่เดี๋ยวจุ่มหนึ่ง
ใช่
โอ้ย
ใช่อยู่บ่สองจุ่มต้นนี้ได้อยู่
มันกำลังขึ้นมา กำลังสิขึ้นครับนี่ ตัวนี้บ่เอาแล้วครับ
ขอยเห็นอยู่สองขอยเห็นอีกดอกนึง
ไหน
นี่
อ้าว โอ้ยอยู่ไกลๆกันก็บ่เห็นหมันบ่าวต้นเอ้ยมึงเนี่ย ดอกบางงามนะครับ
ครับอีกดอกนึง
เพราะมือไหนห่มเนี่ยได้เป็น10อยู่เนี่ย
แม่นครับ วันนี้บ่าวพุ่มสิมาบุ่งเด้อ
ก็ได้ตาดี
แม่น
อย่างมาพอเห็ดแสบอีกชนิดนึงครับผม
เห็ดมันปูครับผม
นี่ครับอันนี้เห็ดมันปูขากรอบแล้วครับนี่
ว่ามันสิบ่ออกแล้วครับผม ยังมีให้สองบ่าวเก็บอยู่ครับ
สูงงามอยู่เด่น ขาแดงครับผมนี่
โอ้ย
จุ่มหนึ่ง อุ้ยพันบูดิ่งมากกำลังแตกเลย จุ่มเรียงกันเลยครับอย่างนั้น
ป๊าด จุ่มจุ่มครับผม
พี่ก็มี พี่สี่ดอกเรียงกันอยู่พี่
ป๊าด โอ้ย
มันติดแล้วครับ
ป๊าด
เนี่ย นี่เพิ่นอยู่ทางใต้มันซุ่มดีอยู่ครับนี่
ป๊าดมาหักมาเนี่ยเลยครับ
มันติดแล้วครับ โอ้ยดอกกำลังงามเลยครับผม
พี่สาม
สามดอก ติดแล้วครับ นี่แต่จุ่มครับผม ติดแล้ว ผมบ่เคยได้เก็บก็ได้เก็บเลยครับ
ใช่ละ
แต่ผมนี่ดอกว่าไงครับผม
แม่นครับ
สีเห็ดก็แดง สีเริ่มขาวแล้วครับนี่ แดงเพิ่นแห้งหลายครับ
เช็คดอกว่าว
เห็นยังมีสองสามนี่ พี่ครับ อุ้ย ขนาดมีแต่หินก็ยังออกอยู่ครับนี่
มันเป็นดอกไม้ครับผม
แม่นครับนี่
อุ้ยฮ้อนจัดแห้งครับผม
อุ้ย เนี่ยท้องเพิ่นยังขาวอยู่ครับนี่ แต่หลังเพิ่นใหม่ไปแล้วครับ
มีอีกปะ
อ๋อผมนี่เห็นซ้ำนี่
เดี๋ยว มา คลิปใหม่เด้อครับผมคลิปเก่า ป๊าด
เดือนพฤศจิกาครับเห็ดมีแต่ดอกงามๆ
ผมดิสองบ่าวได้บักหลายหนึ่งครับผม
มือก้อนมาก
เบิ่งกันนะบ่าวเบิ่งดีๆเด้อ
ใส่เป็น10กระดอกนี้เนาะ
แม่นใบไม้กรอบเบิดแล้วครับผม หาได้ที่นั่น
ไม่ที่จะได้เลย ใบไม้ก็กรอบกรอบกรอบนะครับ อุ้ยเห็ด
ได้อยู่
จนเหี่ยวครับมึงนี่
เห็ดแห้งครับผม
<laughs> แม่นดอกคือแตกสิบุนี่
ได้อยู่ได้อยู่
แต่ก็ได้อยู่
โอ
โหอุ้ยท้องขาวจั๊วแต่หลังแตกหมดแล้วครับ
้
พี่เจ้าเบิ่งทั้งใส่3ดอกแง่กันที่
ใส่
นี่อู้ตีเพื่อแม่ โอ
โอ้้ย
ย
กูนะ
เบิ่งนะครับ1 2 3 4 5
ป๊าดเนาะครับผม
ดอกอุ้ย8 ดอกครับพี่ โอ
โอ้
้
ย
ย
ป๊าด
จังไหนล่ะมาเกิดเป็นจุ่มเลยครับนี่
โอ้ย
โอ้ย หม้อโผดโพดแต่พี่น้องมึงนี่ ขนาดดินแห้งๆครับผมดินเริ่มแห้งแล้วครับนี่
ยังมีอีกครับผม อุ้ยโผดโพ่อีหลีครับ
หมูมีแล้วครับนี่
คุณน่ะอีกสองจุ่มครับ ป๊าดออกโพดออกโพดเทละบานครับผม
แต่ผมนี่เป็น10ครับผม10 กว่าดอกมาหันนี่ครับนี่
เนียนครับผม
ฝนตกลงมาใส่อีกนี่เนาะ
แม่นครับ
กินแต่ออกลายอยู่ครับตกมาอีกนี่
บ่ได้กลับครับผม
<laughs> อยู่นี่แหละครับ
ออกแคบทุกมุมหมันครับ
เดี๋ยวขึ้นมาเห็นแต่ทองเห็นขาวๆครับ แต่ว่าหลังเพิ่นสิ ใหม่ไปแน่แล้วครับ โอ้ย มีแต่ดอกงามๆมีดีครับมื้อนี้
เอาแม่นยังระบาวต้นห่มพี่
มีอยู่บ่บ่เคยเก็บเด้
ข่อยบ่เคยเก็บจักเทื่อห่มนี่
ก็บ่เคยได้เก็บจักเที่ยเลยมีติ
นั่นสามดอก
โอ้ยแต่โอ้ยนี่แหละก็กอ เนี่ยกอน้อยเนี่ย
พี่ครับโอ้ย
โอ้ ย
บ่เคยเก็บจักเทื่อเด้ครับผมนี่
ผมบ่เคยได้เก็บก็ได้เก็บแล้วปีนี้ครับ
น่ะ
โอ้ยยังมีแต่ดอกงามๆตัวนี้
แม่นครับผม ผมเจ้ามีจักดอก
ห้องผมเห็นอยู่สองดอกปกติจะได้เก็บห้องนั่น
นำเบิ่งกระเป๋าต้นครับผม มีอยู่ 3 ดอกครับ
ตัวผู้คอตัวนี้นี่
เอาเห็ดหยังที่มาออกงามนี่ครับผม
ขนาดดินที่แห้งแล้วเนาะ เห็ดก็ยังเห็นออกอยู่ครับ
ใช่ล่ะ
พี่นั่งอีกตัวนึง พูดดอกนึงตั้งใจ ออกห่างกันห้องนี้
3ดอก
สอง ดอกหนึ่งครับ
นำสองว่ามากครับผม
ห้องนี้สิออกห่างกันในจักหน่อยครับ แต่ว่าทั้งใส่ดินซุ่มๆดีเด้ ดอกนี้ก็ลายนี่หว่า หน้าเห็ดก็บ่ทันแตกอยู่ครับ อุ้ยเห็ดยังไงถึงออกงามนี่1 2 3 4 5ดอก
โอ
โอ้
ย้
ยอุ้ย6ดอก
ป้า แม่นหยังมาบาดนี่ครับผม
อุ้ย นี่ทองยังขาวด้วยครับนี่ โอ้ย
โอ้นะ
ตัวนี้บ่ได้แล้วครับนี่ นี่3ดอก
พี่ดอกพี่ ว่ามันผูเพิ่นพังไว้เด้อครับผมเอาบ่ได้
เนียนครับนี่จังสิเอาได้อยู่ครับ
เป็นแปลกๆเลยครับนี่
กำลังเป็นจุ่มตัวนี้
สามดอกว่าโอ้
ยังได้อยู่ครับนี่
ช่วงนี้แสบเด้อครับผม
เนียนครับ
ผู้ใดพลาดช่วงนี้ สิเสียใจครับผม
เห็ดน้ำหมอนี่สิแซ่บกว่าปกติเด้อครับผม ด้านอีก2ดอกครับ ที่ ดอกตูมก็ดอกบาน
นี่บ่
เนียนครับ
ป๊าดคือดอกงามจัง
นี่ หลังเห็นยังบ่แตกอยู่ครับพี่น้อง ดอกนี้จะได้ไหมเนาะ โอ้ยได้อยู่ นี่อีกดอกนึงเปล่า นี่ นี่คุณอีกจุ่มนึง อยู่ใต้ใบไม้เนาะ
ดินยังซุ่มอยู่เด้อครับผม แต่ว่าได้อยู่
จุ่มนี่ จุ่มล่า ไปจ้ะ เนี่ยดินทั้งใต้นี่จุ่มๆครับ มันนี่เป็นอย่างคือออกคักออกแน่
มันออกส่งท้ายแล้วเนาะ
คิดว่า
แต่ว่าก็ยังได้เก็บอยู่เด้อครับผมถ้าดินบ่ได้แห้งแรง
ดินมันก็ยังซุ่มดีอยู่ครับ มองได้เพิ่นซุ่มเพิ่นก็ออกดีครับ หน้าเพิ่นเริ่มดำนะครับแต่ท้องขาวขาว
นี่นะโอ้ย
เป็นแค่อีกดอกนึง
หมานคักหมานแน่ครับผม
บ่คิดบ่ฝันว่าสิออกหลาย
สองบ่าวก็มากระตาเดียวครับผม
บ่คิดบ่ฝันว่าสิออกหลายปานนี้ครับผม
แม่นครับผม เพราะว่ามันก็แห้งแล้วเนาะ
จุ่มหนึง เพิ่นออกแต่หม่องเพิ่นซุ่มเด้อครับนี่
โอ้สองดอกด้วยว่าน่ะ
อุ้ยปาด ยางงามครับผม โอ้ กระตา <laughs> กระตาลม
โอ้ย เช่นเคยเช่นเดิมครับผมห้องนี้
ผมนี่แบบหลายแล้วครับ
บ่ผิดหวังเลยนะว่าเนาะ
เมียนรอบกวนก็หลายครับผมนี่
ครับผมครับ
นี่เป็นดอกงามๆเด้อครับนี่ อุ้ยนี่ จะไปงามครับ
หาทางผิดก่อน ได้บ่
ปวก
ได้อยู่เนาะ โอ้
ได้อยู่
ได้อยู่
แต่ดอกเดี๋ยวไปล้างครับ
เก็บแล้วต้อง หามเลือดครับผม
หุ่นอีกจุ่มหนึ่ง
อ๋อเห็ด
<laughs> แผนที่ประเทศไทยครับผมไง แต่ว่าท้องขาวแห้ง
ยังมีอีกครับผม
ยังไม่ทันเบิดง่ายครับ พุ่นพุ่น อุ้ย
อิหยังใบไม้เพิ่งๆ
ตรงนี้
บ่แม่น ไม่คิดว่าสิมาปานนี้ครับผม
แม่นครับผม เห็นทางน้ำบ่ค่อยออกครับบ่คิดบ่ฝันว่าเรื่องเทิงสิออกหลายปานนี้ เห็นยังดอกงามอยู่เลยครับนี่
แม่นครับ เป็นบ่าวอีกคนหนึ่ง
นี่อยู่บ่ที่กันเลย
แม่นอีกดอกหนึ่ง มาครับ
บัวคือออกบักหลายนึงครับนี่คือออกดอกเดียวนี่ ทั้งเต็มตาทั้งใส่หมวกครับผม
โอ้จนได้หาบครับผม เห็ดหยังคือสิมาออกหลายเด้ครับผม โอ้ยบ่ได้กลับบ้านง่ายครับ
เห็นมาออกโครงท้ายครับพี่น้องมั้งเนี่ย
แม่น เดี๋ยวตัวนี้เสียไปแบ่งให้เอื้อยครับผม
แม่นครับ
มานำกันต้องแบ่งกันครับผม
แม่น
เพราะว่าเอื้อยเพิ่นก็ได้บ่หลายเนาะเพิ่นบ่ได้ขึ้นมาสูงๆกับสองบ่าวครับผม
แม่น แยกไปคนละทางครับผม
แม่น
โอ้ยมึงไง
คุณนะครับผม งามแห้งครับผม
ตายจนพูนตัวนี้ก็จะเต็มหมวกครับผม
สองบ่าวสิเฮ็ดเป็นสองคลิปครับผม
แม่นครับ
คลิปพิเศษกับคลิปหลักครับผมเพื่อ
แม่นครับผม
มื้อเพื่อได้สองบ่าวสิเดินทางกลับบ้านเนาะ
แม่น
ก็สิเปิดให้พี่น้องเบิ่งครับผม
คิดว่าจะเก็บอีกหลายมืออยู่ครับผมมือสองมืออยู่แล้วเพราะว่าดินยังซุ่มดีอยู่ครับ
โอ้ย
มีแต่ดอกจุ่มเลยอยู่นี่
ดอกจูมข้างล่างครับผมบ่อยากค้นขึ้นมาครับงามแห้งครับดอกบานนี่
แม่น โอ้ยแม่
ป๊าด
อลังการสุดๆครับผมมื้อนี้
จักสิว่าจั่งใดเนาะจนได้ห่อหมวก
แม่น <laughs> อยู่ในหมวกนี่ก็ดอกจุ่มหลายเด้นี่
บ่ได้ ครับบ่ได้เอาสองกระตาครับผม เพราะว่าย้านเห็ดเพิ่นบ่ออกก็พายมาเสียเมื่อยเสียเที่ยวซื่อครับผม
แม่น แม่นครับผม แต่ว่าก็บ่คิดบ่ฝันว่าสิหมานคักปานนี้ครับผม
แม่นครับ
อุ้ยหมานโพดหมานโพครับดอกเห็ดก็มีแต่งามๆครับผม
เอาละครับผมสองบ่าวก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านเด้อครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเอื้อยอ้ายสุผู้สุคนครับผม
ครับผม
ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์มาคอมเมนต์ให้สองบ่าวครับผม
แม่นครับผมสองบ่าวอาจจะตอบคอมเมนต์ได้บ่เบิดเด้อครับผม แต่ว่ามันนี่หมานดีครับพี่น้องมึงเนี่ยอุ้ย อลังการสุดๆครับผม
ครับ
เอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนครับไว้พบกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลาไปก่อนครับบ่าวต้นสวัสดีครับ
บ่าวภูมิสวัสดีครับ
หักได้หน่อยหักได้นานเด้อครับผม
ครับผม
อุ้ยมึงเนี่ยเห็นเท่าครับ
ไป งามๆเลยครับผม โอ้
อุ้ยนี่